นี่ เอา เช็ดลูกน้ำตานะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคน คือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวัน สาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่ เฮือนน้องตีเพิ่นเนาะก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องตีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นแต่ ดนๆเอ้า ก่อนอื่นมากะมาพ้อทาง เขาบ่าวแซนแล้วก็ทางบ่าวบุญเพยเนาะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะโดยสบายดี ไปทางใดเด้ มาทางใดสิไปทางใดบัดนี้
ลมพัดลมเพมาทางนี้มื้อนี้เนาะ
ลมพัดลมเพ <laughs> ว้าวเลยลมพัดลมเพเนาะโอ้
ทางพี่ได้พี่น้องเนาะมาหาทางอัน น้องลูกซีนเนาะ
น้องลูซี่
ลูกซีน
น้อยเป็นแต่แซ่บเลยเนาะทอด <laughs> น้องลูซี่เนาะ
น้องลูกซีนแซ่บแล้วเนาะครั้งแรกเนาะที่มาหาทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยเข้ามา
โอ้ครั้งแรกบ่ โอ้ครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามื้อนี้ก็มี ของอยู่ของกินนั่นแหละมาให้ทางน้องเพิ่น มาฝากมาต้อนทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยดีแล้วดีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายซ่องซอยกันเนาะ
โดย โดย
กะ สัมผัสความเป็นจริงกะดูตนน้องเพิ่นอยู่ได้เนาะ
โดยทางสามมุกเข้ามาจักเทื่อแล้วเนี่ย
หลายเทื่อแล้วบ่แซน
โอ้หลายเทื่อแล้วเนาะ
<laughs> หลายแล้ว <laughs> นับบ่คู่แล้ว
โอ้
<laughs> เส้นทางจะเป็นห้อมแล้วเนาะ
โดยพอดีว่ามื้อแรกมื้อนี้ก็เนาะพี่น้องยัง
โอ
พอดีว่ามาถามเบิ่งเรื่องราวของน้องเพิ่นเลยหั้นนะคือว่าทางพ่อเพิ่น
้
ถูกคุกบ่นะ
ถึกคุก
พี่น้องเนาะแล้วก็เป็นตาสงสารทางน้องเพิ่นอยู่เนาะ
มามือแรกแฮงโหดแล้วมามือแรกไห้กอดกันบ่ สิเว้าบ่
เออ
สะอึสะอื้นเนาะอีดีรอได้อันตอนแรกนะ
เพราะว่าทางบ่แสนเองก็ ยังบ่จักหยังเลยนะแบบว่า
<laughs>
ทางพอดีทางแม่ยายตาเพิ่นเห็นในคลิปอันช่องอันบ่าว อ่า บ่าวสารวัตรบ่อิหยังบ้านเฮาอะ
บุญสารวันบุ่
บ ญสารวัตรเนาะ
บ่บุญสารวัน <laughs> โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญสารวัตรเนาะ ทางแม่เพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาให้ซื้อของอยู่ของกินมาให้ทางน้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะแล้วก็
โดย
เพิ่นพอได้ไปเยี่ยมไปยามทางพ่อเพิ่นน่ะนะ
โดย
ดีใจนำน้องเพิ่น
แม่นอยู่ โดยกะตาดูตนอยู่บ่แซนเพราะว่าช่วงบางหนึ่งมันแดดบางหนึ่งน่ะใส่เบ็ดกบ หากับข้าวให้พ่อส่งพ่อ
คือเคสของทางน้องเพิ่นนี่ได้ไปทางสามมุกบ่ที่ว่ามาหาเพิ่นแต่แรกเลย
รู้สึกว่าที่แรกนี่เป็นเบาเก้าบ่ฮะ
แม่นแม่นบ่
อ๋
เบาเก้าเนาะ
เก้า
อ
ทางเบาเก้าเพิ่นนะแล้วก็เห็นนางซ่องเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
บ่เก้าเพิ่น
กันหลายเทื่อแล้วล่ะมาจนนับบ่คู่แล้วเนาะบ่ทา
โดย
ทางจะเป็นห้องเลยเนาะ <laughs>
ถ้าเพิ่นลงไปพุ่นน่ะเราบ่ได้มาเนาะสมมุติเนาะ
คือมื้อนี้พากันมาแต่ทางไหนจ้ะมื้อนี้
โดย อ๋อมื้อนี้ฮะก็ออกไปเฮือนน้องแก้วแล้วก็ไปกินข้าว มาแล้วก็
อ๋อ
มาแวะมา
มาแต่หาน้องแก้วเนาะ
นี่แหละ โดย
โอ้ เคสของน้องแก้วนี่ก็ตอนแรกก็ ว่าสิมาสิเข้าไปอยู่
<laughs> อืม
ว่าสิเข้าไป ทางแม่ยายตาเพิ่นบอกว่าให้ ซื้อสังกะสุมกะสีอะนะ
โดยอ้าย
พอดีเห็นคลิปของทางสามมุกพอดี
โอ
ก็เลยบอ้กทางแม่เพิ่นไป
อ๋อ
โดยโดย
ว่า
<laughs>
ทาง มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาแล้วเรื่องหลังคุ้มหลังคาทางสามมุกซี้หั้นนะก็เลย
โดย
อืม
แจ้งทางแม่เพิ่นไปเพิ่นก็เลยบอกว่าช่วยไผก็ได้บัดนี้หั้นนะ
ก็
โดยโดย
<laughs>
ไปลองเบิ่งอ้ายเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็
ยังขาดยังขาดหยังนำแหน่
ยังไฟฟ้าได้
ไฟฟ้าบ่
ไฟฟ้ายังบ่ได้
ไฟยังบ่มีบ่
ไฟฟ้านี่เท่าไหร่ไฟฟ้า
นางก็ยังบ่รู้นะเพราะว่า
แต่ว่าเข้าวันน้องไอเดียเท่าใดก็สมุก
หมื่นกว่า11,000บ่
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบ่
อืม
แม่น
โอ
แต่นั่นมันก็น่าจะบ่โตนกันหลายเนาะบ่แซน
้
แม่นก็สิบ่รุดลื่นกันหลายปานใดดอกนางว่าเนาะ
เพราะว่าอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่เด้เนาะ
โดย
แต่น้องไอเดียหมื่น
คนบ้านเดียวกัน
คือว่าสายไฟไกลบ่สายไฟ
กับเสาไฟก็บ่ได้ไกลเนาะสมุกใกล้ๆนี่เนาะ
ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ
ค่าไฟมันก็อิงตามสายอะนะบางเทื่อคัน
โดยโดย
แม่นๆ
ว่าเสาไกลเพิ่นก็สิไล่เพิ่มไปอีกหั้นนะ
แต่เราก็ต้องไปเบิ่งขนาดมันเนาะบ่แซน
ตี อ่านเบิ่งนี่ประมาณตี15,000ลงมาเนาะ
โดยโดย
เบิ่ง ประมาณนี้
ประมาณ14,000
เพราะว่าตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็
แต่ตีเผื่อไว้
พื้นไฟก็ขอใช้นำแม่เฒ่าหั้นนะ
อ๋อคือเรื่องสังกะสุงกะสีเพิ่นเป็นผู้เป็นฟ้านี่คือทางสามมุกจัดการเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยเรียบร้อยแล้ว
ยังเรื่องอื่นบัดนี้เนาะ
โดยก็ยังสำคัญหลักๆก็คือเป็นพวกไฟฟ้าบ่แซ่นเด้
ยัง อ๋อไฟฟ้าบ่
มีเวลาก็เข้าไปเยี่ยมไปยามน้องเพิ่นก็ได้เด้อทางบ่าวบุญเผยเด้อ
โดย
<laughs>
โดยทางว่าแซนเดี๋ยวจักมื้อเนาะสิเข้าไปเยี่ยมทางน้องเพิ่นเนาะ
เข้าไปเยี่ยมไปยามเบิ่ง โดยเข้าไปเบิ่ง
โดนแล้วเด้อบ่ได้เข้าไปหาน้องเพิ่นน่ะ
<laughs> โดย
โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องแก้วเพิ่นน่ะ
โดย
สองเทื่อนี่ก็พี่น้อง
เข้าไปเยี่ยมไปยามน้องเพิ่นนำเนาะ
กับเพิ่นว่าเนาะสมมุติเพิ่นว่าคำนั้นน่ะพอได้แบบ ก็บ่ได้จุไฟจุหยังนะบ่แสนเด็กน้อยหั้นนะโดย
โอ้เป็นประเภทเรื่องของน้ำของในเพิ่นนี่ก็อยู่บ่ครบเบิดแล้วบ่
ห้องน้ำห้องในนี่ก็คือมีครบแล้วอ้ายกันต่อเติมหยังมาก็แบบพวกขี้ตะไคร้ก็ได้
อ๋อ
ขี้ตะเปาะตะไคร้ก็ยังนั่นอยู่
เอาจั่งใดเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิถาม
แม่นสิได้ไปโดย
ทางแม่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยก็
เดี๋ยวก็สิเข้าไปหาทางน้องแก้วเพิ่นพร้อมว่าอันใดที่แบบว่ายังขาดเขินหยังก็เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเพิ่มเติมอีกเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
โดย
หลักๆสุดก็คือไฟฟ้าหั้นแหละสำคัญที่สุดเลย
ไฟฟ้าเนาะ อ๋อสำคัญ
สำคัญที่สุดเลยตัวนี้ <laughs>
อา
เพราะว่าก็คือว่าหั้นแหละแบบว่าใช้ไฟนำเพิ่นก็มันก็ยากๆอยู่หั้นนะ
มันก็บ่คือของเราเนาะ
แม่นทางเทื่อแบบ ปิดใจเพิ่นมาอิหยังซี้นะ เด้อมันก็ยากๆอยู่เนาะคันเป็นไปได้ก็คันมีงบมาทางตัวนี้ก็ด
ก็เป็นของเจ้าของเนาะ
ีอยู่ โดยก็แบบว่าให้มีการส่วนตัวให้น้องเพิ่นเลยเนาะ
ประมาณ หมื่นเนาะหมื่น
หมื่นกว่าเนาะ
หมื่นกว่าเนาะ
โดยประมาณนี้
โดย
ก็สิประมาณนี้เนาะ
โดยโดย
บ่รุดลื่นไปกว่านี้ดอก อาสิไปทางใดต่อซะบัดนี้
ก็ว่าสิ จังว่ายังคิดอยู่แต่ว่าสิไปทางไหนดีก่อนน่ะนะ
<laughs>
หรือว่าแบบตอนแรกว่าสิเข้าไปหาน้องด้าก่อนบ่ว่านะไปหาน้องด้าเวลานี่ว่า
ยังคือยังบ่ออกเด้ อ๋อ
แต่เพิ่นบ่อยู่
ไกลบ่
โอ้ของ
บ้านห้วยยาง
อ๋อ
อ๋อบ้านอาจารย์บ่ว่าแท้
แม่นๆว่าอาจารย์
โอ้บ้านอาจารย์
เข้าโรงเรียนแน่เนาะสิตกช่วงบ่ายเด้
โดย
ช่วงบ่าย
แม่นๆ
หรือว่าตารางคือกัน
โรงเรียนนี่เนาะ
เพราะว่ามีนัดแบบว่า
บ่อันคันเป็นวันพุธนี่อยากว่างในตอนแลงนะ
มื้อเช้านี้อะบ่แสนมาสั่งสังกะสีเนาะ
อ๋อ
สังกะสีไปมุงเรือนน้องต่ายเพิ่นน่ะนะบัดนี้ว่า
โอ
โดย้
เพิ่นว่านัดช่วงบ่าย 2 โมงว่าซั่นเนาะสิเข้าไปหั้นนะ
อื
ก็เลยพากันคิดว่าหรือว่าสิให้เพิ่นลงไว้ก่อนแล้วก็ตอนแลงจั่งเข้าไปบ่หรือว่าสิเข้าไปหาน้องด้าก่อนจั่งซี้
ม โอ
<laughs> ซี้หั้นนะ
้
โดยโดย
โดย
เพราะว่า เราเข้าไปบ้านแล้วก็คือช่วงค่ำเลยซี้นะ
อืม
บ่อยากให้แบบกลับออกกับเข้าอะนะ
โอ
เพราะว่าน้อ้ งตายผัดคนในบ้านเดียวกับเราเนาะ
โดย
แม่นคนเดียว
อ
แม่น
อยู่บ้านเดียวกันเพราะ
า
แต่ว่ามาสร้างเพิ่นตั้งแต่เช้าพู้นแต่เพิ่นมีทางอื่นไปนำแหน่หั้นนะ
อ๋อ
ก็เลยเพิ่นว่าช้าแหน่
โดย <laughs>
<laughs> เออมีแต่ว่าสิพากันไปกินข้าวก่อนบัดนี้
เอาซะ
โอ
อาซะโอ้เค
ยโดยโดย
โดยกินข้าวแล้วก็
โอเคซะเนาะ
โอเคโอเคโชคดีเนาะสาวมุกเนาะ
จั่งสิพาเฮ็ดแล้วก็จั่งสิ
<laughs>
วางแผนกันใหม่อีก
โดยโดยเนาะ
โดยเอาไปกินข้าวกินน้ำกันเนาะโดยโอเคโอเคซะเนาะ
<laughs> โดย โดยโดย
โอเค
เดินทางปลอดภัย
เนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้
เด้ อโดย
สบายดีเด้
อโดย
สำบายดีเบิดสุผู้
อเนาะ
สบายดี
สุคนเนาะ เดี๋ยวทางสาวมุกก็สิได้ขอตัวเข้าไปหาทางน้องลูกศิษย์แล้วก็น้องตีเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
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 โดยโดย
เดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายทั้งสองเด้อ
น้องตี บ่ได้มามื้อนี้เนาะ
มีแต่น้องลูกศิษย์บ่
แม่นแต่น้องลูกชิ้น
โอ้เอาซะเนาะเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเพิ่นก่อน
โดยเอาเนาะ โดยโดยโดย
โดยโชคดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องไปเวียกต่อก่อน
<laughs> เข้าไปเบิ่งทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นมาจั่งใดแล้วเนาะ บ่ได้อันน่ะพ้อน้องเพิ่นแต่โดนละ น้องตีก็บ่อยู่ว่าซั่น อยู่แต่น้องลูกศิษย์ เงียบแท้นี่ โอ้สะออนแต่หมักผักหมักแพงเรานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะหอยยำย่างอยู่เนี่ย โต เอ้า อยู่ผู้เดียวบ่อีหล่ะ สบายดีป่ะลุงนะลูก
สบายดี
โดย จะอยู่กับไผลูก
อยู่กับอา
อยู่กับอา
อาอยู่ห้องน้ำ
อ๋อใช้อ้ายได้สะลูก
อ้ายเพิ่นไปใส่เบ็ดกับหมู่
อ๋อคือไปใส่เบ็ดแต่เว้นแท้ใส่เบ็ดหยังหั้นน่ะ
จักเด้จักเบ็ดกบเบ็ดปลาก็บ่ฮู้แหละ
เบ็ดกบหรือเบ็ดป่าลูกเบ็ดป่าบ่
บ่ฮู้
โอ้พากันย้ายขึ้นมาพี่แล้วบ่บัดนี้
บ่นอนพุ่นคือเก่า
หาตอนเว้นมาพี่บ่
โดย
อ๋อ
เห็นเพิ่นนั้นบอกให้มาพี่ก็มา
โอ้ปกติหันตอนเว้นจะอยู่พุ่นบ่ลูก
โดย
ตอนแรกยังสิไปโรงเรียนอยู่บ่ซะนี่ล่ะ
ไป
สำบายดีทั้งน้องตีบ่น้องเตี้ยเนาะ ลงกันตลอดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เซฟพากันกลับมานอนพี่แล้วบ่หรือแนวใดเดะ
บ่ บ่ได้มานอนพี้ เราอยู่พู้นลูกเราบ่ค่อยบ่สำบาย
โอ
กับ้เที่ยวเข้าโรงเรียนก็ยาก ย้านรถเหยียบรถตำหลานแล้วบ่ให้อยากบ่อยากให้มาเลย
อืม
อยู่พู้นละดีแล้วมันใกล้โรงเรียนข้อยว่า
โดยอ่ะแม่นอยู่แม่นแล้วอยู่พี่บ่มีไผอยู่เลยบ่บ่มีไผนอนเลย
โดย
โอ้มีแต่ตอนเว้นแล้วมาพี่บ่หรือว่าแนวใด
โดยตอนกลางวันแหละมาอยู่พี้
อืมฮึอีหล่าได้ลูกตอนอันนั้นน่ะได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ตอนบ่ายน่ะ
ได้เข้า
ได้เข้าอยู่บ่บ่
อย่าลิ้นช่วง
ตอนแลงก็เข้า
โอ้จักโมงซะไปโรงเรียนนี่
2 โมง
เออ2 โมงนี่จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเดี๋ยวนี้ 12:45อ่ะทันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพากันขี่รถอิหยังซะมานี่นะ
ขี่รถจักรอ้ายมา
โอ้แบบมาเยี่ยมเรือนบ่หรือว่าแนวใด
โดยมาเยี่ยมเพื่อน
โอ้แบบพี่น้องทางพี่เด้เพิ่นบ่ได้มีไผมานอนเลยบ่
บ่มีไผมานอนเลย
อืมเป็นแนวใดอีหล่ะพ่อแม่เจ้าน่ะลูกเพิ่นตัดสินแล้วบ่
ยัง
คดีอะยังอยู่
โดยเพิ่นเว้าว่าพังเบิ่ง พังเบิ่งอีกจักเดือนสองเดือนก่อนเพิ่นเว้า
โอ้ยังอยู่เซโนเรานี่บ่
โดย
โอ้อีหล่าไปแต่พู้นเลยบ่ลูกแล้วก็บ่ได้ไปเลยบ่
บ่ได้ไป
โอ้เห็นแต่พู้นเลยเนาะอืมบัดนี้หั้นนอนอยู่พู้นตั้งแต่แต่กี้พู้นบ่
โดย
โอ้แล้วก็บ่ได้มาเลยเนาะ
โดย
มีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามเล็กๆน้อยๆ
โดย
อืมป๊าเดี๋ยวไปทางหลังมีหยังเฮ้ยอะน่ะ
บ่แซงเพิ่นเอามาต้อนผู้ใหญ่ใจดีทางเพิ่นฝากมาให้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้อันนี้หลายอย่างแท้อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมีทั้งข้าวทั้งน้ำอ่ะอ้ายเตียงเพิ่นก็มานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมมากันสองคนนี่บ่
โดยผู้หนึ่งอันท้าวตีเพิ่นชวนไปชวนหมู่ไปใส่เบ็ด
โอ้ เออใส่เบ็ดหยังให้เห็นถามหาอันอีนางหล้าอยู่ว่าใส่เบ็ดหยังน่ะ
เพิ่นเว้าว่าไปชวนหมู่จักสิแม่นเบ็ดกบเบ็ดปลาไปชวนหมู่เพิ่นว่า
อ๋อ <laughs> ไปชวนหมู่
โดย
ตอนแลงบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั้น
ว่าเข้าโรงเรียนแล้วย้านไปใส่เบ็ดกบอยู่ย้านไปเข้าโรงเรียนตอนแลง
โอ้เลิกเนาะ
บ่ได้ให้เพิ่นขาดโดยบ่อยากให้เพิ่นขาด
อืม แม่นๆๆอยู่อืมบัดนี้ไปโรงเรียนนี่ขี่รถถีบไปบ่อีหล่ากับอ้ายน่ะ
โดยขี่รถถีบไป
ซ้อนกันไปบ่ ซ้อนกันไปบ่
โดย
โอ้ระมัดระวังเด้อเด้อไปโรงร่ำโรงเรียนหั้นนะ
โดย
รถหลายซ้ำอาแต่บ่อนต้นสำสาหั้นแม่นบ่โรงเรียนเพิ่นน่ะ
โดย
อืมมากันสองคนนี่ว่าติ
โดย
โอ้จักหน่อยก็เมือแล้วนี่เนาะ
โดย
อืม
ย้านลูกหาย
โดยเพิ่นบ่สำบายบ่
โดยเพิ่นบ่สบายแล้วบ่ได้ค่อยมา
โอ้คือโดนๆอ้าวไฟคือไต้แบบนี้เลย
เราบ่ได้มากลางคืนเราบ่กล้ามาย้านรถตำ
โอ้ก็เลยไต้ไว้แบบซี้เลยบ่
โดยตายปะไว้
เบิดมื้อเบิดวันเลย
โดย
อ๋ออ้าวแล้วเรือนใกล้นี่เดะซะเป็นพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งให้บ่ซะ
เราก็บ่รู้นำเพิ่น เพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยมาหาเพิ่น
อืมโดยก็คือไทเจ้าเมืออยู่พู้นแล้วก็บ่ได้มีไผมานอนในนี้เลยบ่โอ้
บ่มี
อีหล่าก็มานอนพุ่นเลยบ่ลูก
โดย มื้อนอนนำอา
โอ้เข้าโรงเรียนมันใกล้แน่เนาะอยู่พุ่นเนาะ
โดย
คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกันว่า เราเที่ยวอยู่พี่ก็เที่ยวได้อยู่แต่ว่ามันไกลเนาะ
โดย
อยู่พุ่นน่ะใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่มุกบ่ได้มาโดนจังว่าลืมแม่มุกแล้วบ่จักนี่ ฮะ
บ่ลืม
บ่ลืม <laughs>
โดย
คิดว่าสาวมุกสิบ่มา
เออ มาแนมอยู่ได้เวลาไปกินข้าวเปียกแล้วก็แนมเบิ่งแล้วก็คือสะม้อยแท้ว่ะ มื้อนั้นมาเห็นหลายคนก็เลยอั่นไปกินข้าวบ่ได้แวะเลยมื้อน่ะ
โดย
ก็ซ้อมอยู่ไปกินข้าวแต่ละมื้อก็แนมมาก็อาศัยตูบน้อยนี่เนาะเวลาผ่านอะนะ
โดย
เดี๋ยวมาแล้วก็คันบ่เห็นคนแล้วก็บ่ค่อยได้แว่ มื้อนี้ก็เห็นคือว่าขะมอกคักแม็กอยู่ซั้นเนาะ <laughs> แวะเบิ่งก่อนนะว่าซั่น <laughs> ถามเบิ่งก่อนว่าเนาะตั้งแต่แต่กี้พู้นแหละพบพ้อกันก็ได้ก็บ่ได้อั่นมาเยี่ยมมาหาเพิ่นเลย อากาศเริ่มออกแล้วได้อีหล่าเอ้ยบัดนี้ ใส่เสื้อแขนยาวแหน่เด้อ
โดย บ่มีเสื้อแขนยาว
มันน้อยบ่แล้วอย่าได้ซื้อให้เพิ่นใหม่อยู่
บ่มีเสื้อแขนยาวบ่ลูก
โดย
โดย
โอ
โตน้อยก้ว่าเพิ่นเด้จ้ะ
โอ้เสื้อแขนยาวแสดงว่าใหญ่ขึ้น
โดยโตใหญ่ขึ้นแล้วใส่บ่ได้
เสื้อแขนยาวเก่าก็เลยใส่บ่ได้บ่ลูก
โดย
บ่มีเสื้อแขนยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะรู้สึกว่าหัวลมออก2-3มื้อนี้ล่ะ <laughs> เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ยังบ่รู้เราก็บ่มีนาเราก็บ่ได้ค่อย้รู้
โอ ลืมเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลืมว่าเพิ่นบ่มีนาเนาะ
โดย
แต่ละปีได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่บ่น้อง
ไปตอนนี้ปีนี้ค่าลูกบ่ได้ไปไปผู้บ้านนาทราย
อ้าวคือไปไกลแท้
เพิ่นมารับเอาเพิ่นจ้างแพงก็ไปบ่อนมันแพง
โอ้วันเท่าใด
ข้างพุ่นก็วันละแสนปลายคือซุมื้อนี้เนาะ
ป๊าโต
คันตะกี้วันบ้านเฮาวัน30อยู่พุ่นเพิ่นก็จ้างวัน50
ปีนี้ได้ไปแล้วบ่ปีนี้
ปีนี้ค่าลูกยังบ่ได้ไปอยู่ปีนี้นะ
โอ้ค่าลูกเนาะ
โดย
<laughs> เป็นไดล่ะอยากไปหาแม่บ่ลูก
อยากไป
คิดฮอดแม่บ่
โดย
โอ้ ได้จักเดือนแล้ว3-4เดือนนี้ฮอดบ่
โดย
โอ้ มีแต่อดเอาหั้นแหละอีหล่าเอ้ยอยู่นำอาไปก่อนเนาะ
โดย
เออ เพิ่นว่าอีกจักเดือนก่อนล่ะซะ
3-4 เดือน
3-4เดือน อ๋อ ประมาณ3-4เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเที่ยวซื่อๆแล้วเพิ่นก็มา <laughs> เออมีแต่ว่า อีหล่าอยู่พี่ก็ตั้งใจเรียนเลยลูกเด้อ
โดย
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน บทเรียนเนี่ยยังจื้อได้อยู่บ่อีหล่ะ
จึงได้อยู่
ไปทุกมื้อเลยบ่โรงเรียนน่ะลูก
โดย
โอ้
บางมื้อเป็นไข้ก็บ่ได้ไป
จะเช้าแล้วสะลูกเป็นไข้
หากะไข้แน่
หากะไข้แน่
โดย
เป็นไข้เป็นไอนำบ่ลูก
โดย
กินข้าวแซ่บอยู่บ่นี่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
โดย
หากะเช้านี่บ่เป็นไข้นะ
ยังทันได้เซาคัก
ยังบ่ทันได้เซากินยาอยู่บ่อีหล่ะ กินอยู่บ่ยานะ
กินยาน้ำ
กินยาน้ำโอ้ไข้ได้จักมื้อแล้วล่ะซะ
โดย
ได้หลายมื้อแล้วเพิ่นกินยาน้ำนำหลานซื้อให้หลานแล้วก็เอาให้เพิ่นกินเลย
บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเศร้ามาอีกแล้ว <laughs>
ดีใจแล้วมุกมาหาบ่เห็นแต่โดนแล้ว
อ้าว
คิดฮอด
<laughs> น้ำตาไหลปานนี้พุ่นบ่นี่สิมาเกิบหน่วยนำกันได้ใดบัดนี้ <laughs> คิดฮอดคือกันเนาะก็คิดว่าก็คิดอยู่ว่าโอ้เพิ่นยังอยู่อยู่บ่เรือนหลังนี้หรือว่าอยู่เรือนหลังเก่าเนาะ โอ้ยอีหล่า <laughs> เบิดแล้วบ่บัดนี้ เอา เช็ดลูกน้ำตานะ
จักเป็นหยังเห็นเจ้ามุกแล้วดีใจ
อ้าว <laughs> ดีใจจนน้ำตาไหลเลยบ่ซึ้งได้ได้ทั้งนี้ อีหล่าเลยลูก
ดีใจ
ดีใจบ่ลูก
โดย
เพิ่นถามว่าสาวมุกคือบ่เห็นแม่มุกมาเนาะเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> อย่าให้ลูกอย่าให้โอ้คิดฮอดคิดฮอดคือกันคิดฮอดคือกัน แม่มุกให้นำได้บัดนี้มีหยังบัดนี้เช็ดน้ำตาลูกเช็ดน้ำตา <laughs> แม่มุกก็คิดฮอดเจ้าคือกันเด้อ
โดย
แม่มุกบ่ได้ไปหาบ่แม่นว่าแม่มุกลืมเด้ออยู่ในใจเสมอเด้อ
โดย
<laughs> มื้อนั้นขี่รถผ่านไปอยู่ทางเรือนเห็นเงียบๆก็เลยบ่ได้เข้าไป
โดย
คิดว่าบ่มีไผอยู่เรือน <laughs> อีหล่าอยู่พุ่นทุกมื้อเลยบ่ลูก
โดย
โอ้ตอนแลงหั้นใด
โดย
โอ้โอเคโอเคซะมื้อหน้าคันแม่มุกผ่านเมื่อทางแม่มุกสิเข้าไปเบิ่งเด้อ
โดย
มื้อนั้นแม่มุกเหลียวไปคือสะม้อยอยู่คิดบ่มีคนอยู่เรือนแม่มุกก็เลยบ่ได้เข้าไป เอาเซาๆบาดนี้ ดีใจเนาะดีใจคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันสิว่าแล้วก็พ้อกันตั้งแต่โดนเติบแล้วเนาะตั้งแต่เรือนหลังนั้นพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เข้าไปเลยเนาะกับคาเวียกคางานแหน่ <laughs> ก็บ่ได้เข้าไป ก็ขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังมีความคิดฮอดคิดถึงกันโอ้ยตายแม่มุกซึ้งนำเลยเด้นี่อีหล่ะ
ถ้าตีว่าเฮาเห็นสาวมุกเพิ่นเอิ้นใส่เฮาว่าอย่าตากแดดหลายเด้อเพิ่นว่า
<laughs> <laughs> เห็นเพิ่นอยู่มื้อนั้นเนาะขี่รถถีบจักมาพี่บ่มื้อน่ะคือรู้สึกว่ามาพี่ว่าขี่รถถีบไปทางใดว่าจะตากแดดได้เด้อลูกว่าซั่น สงสัยย้านเพิ่นขี่รถมาพี่แหละมื้อนั้นเนาะเห็นขี่รถถีบมามื้อน่ะ
เออ
บ่แม่นมานำเดียวกันบ่
แม่นเพิ่นมาก่อนเพิ่นให้เพิ่นขี่รถถีบมารถมันเก่าแล้วยานโซ่มันขาด
อื
แล้วให้เพิ่นขี่รถถีบ
เป็นจั่งใดอีหล่ะรถถีบน่ะลูกขี่คักบ่
คัก
คักเนาะบ่ได้มีปัญหาหยังบ่ลูก
บ่ได้มีหยัง
ขี่คักเนาะ เอาๆบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ้งแล้วบัดนี้มาเห็นกันแล้วก็ซึ้งเนาะบัดนี้ตาหลั่งตาไหลอีกแล้ว โอ้ อีหล่ามื้อนี้ยังสิเข้าโรงเรียนตอนแลงอยู่บ่ลูก
โดย
เข้าโรงเรียนตอนแลงอีกอันนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้นี่ ไปซะเดี๋ยวอันน่ะกลับไปซะปะกลับพร้อมกันเลยปะกลับบ่
ถ้ากับพ่อมา
<laughs> กลับพร้อมชวนกลับพร้อมกันนี่แหละกลับพร้อมกันเลยนี่ <laughs> จักหน่อยก็กลับแล้วล่ะวะ
โดย
โอเคซะเนาะ เดี๋ยวทางแม่มุกก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้ออีหล่าเด้อเนาะให้อีหล่าไปโรงเรียนเนาะ
โดย
จักหน่อยไปโรงเรียนบ่ทันได้ไปกับอะอันไปนำเดียวกับอ้ายบ่ลูก
โดย โดย
อัดสามไปบ่แต่ละมื้อน่ะ
โดยลูกข้อยพร้อมแล้วก็ น้องเพิ่น รถคันหนึ่งมันใหญ่แล้วลูกขี่บ่แพ้บ่กล้าให้ขี่แล้วให้ไปนำอ้าย
อันผู้น้อยมื้อนั้นหั้นล่ะวะ
โดย
อ๋อซ้อนกันไปแล้วดีเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังน้อยๆเนาะก็ย้านอยู่
บ่แพ้รถ
แม่นๆเนาะกับหนึ่งมาก็ไปเป็นมันเป็นทางใหญ่
โดย
ก็ย้านอยู่เนาะย้านเด็กน้อยแบบขับรถบ่แข็ง สามีแต่ให้อีหล่ากลับมือเข้าโรงเรียนช่วงบ่ายเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อย่าแข่งแดดหลายเด้อ
โดย
อย่าพากันไปดิ้นไปเที่ยวหลายเด้ออีหล่าเด้ออากาศเปลี่ยนน่ะเป็นบ่สำบายเด้อหั้นนะ
โดย
บ่ได้ค่อยให้เพิ่นไปดอกให้เพิ่นเล่นแต่ในเรือน ตามเรือนนั่นกับเรือนน้องเดียใกล้ๆกันนะ
แม่นเดี๋ยวนี้หาคนเป็นหวัดเป็นไอหลายหลายเนาะอากาศเปลี่ยน
โดย
โอเคโอเคสามีแต่ว่ามื้อหน้าแม่มุกสิไปหาเรือนหลังนั้นเด้อซะเด้อ
โดย
สะพอแลแม่มุกมายามใดก็บ่เห็นจักเทื่อ อยู่พุ่นเลยเนาะบัดนี้ มีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามเล็กๆน้อยๆ
มันไกลโรงเรียนย้านเพิ่นไกลมาไกลไปไกลมาไกลบ่อยากมาพี่มันไกลโรงเรียนอยู่พุ่น
โดย อ่ะโอเคโอเคสบัดนี้อีหล่ากลับเข้าโรงเรียนเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
แม่มุกก็สิกลับคือกันบัดนี้เนาะกลับพร้อมกันเลยเนาะ
โดย
โอเคสบายดีป่ะลุงนะลูก
สบายด
สบาย
โดี ย
สมุกเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยขอบใจเด้อเนาะ อ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวกลับป่าก่อนเด้อบัดนี้เนาะน้องเพิ่นก็ บ่ค่อยได้อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือนหลังเก่าก็ อยู่เรือนนำอาเนาะก็มีแต่มาเที่ยวมาจอบซื่อๆอ้าวจั่งใดก็ทางสาวมุกดาก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี